โดยพิธีกรรมในภาคเช้าเริ่มขึ้นในเวลา 10 นาฬิกานะครับ สาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ตักบาตรแด่คณะสงฆ์สืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ และร่วมพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรปราณีสุชิยะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และร่วมกันปฏิบัติธรรม พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน เพื่อบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 78 ปี พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตร วิชุดา มัตสึโมโตะ กัลยาณมิตรกมลทิพย์ ทาคามิสวา และกัลยาณมิตรสุสวัสดิ์ทคาสึกะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นท่านเจ้าภาพนะครับ ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์และยังได้รับชมภาพประมวลการสร้างบารมีของผู้มีบุญทุกท่านที่เกิดในเดือนเมษายน พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพเดือนเกิดเมษายนนะครับ ก็ได้น้อมรับของขวัญที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ จากนั้นทุกท่านก็เดินทางไปที่แม่น้ำจิกุมะครับ เพื่อร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน และยังได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันด้วย เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ